สวัสดีค่ะ วันนี้มาทักทาย มุมในครัวซึ่งยังไม่เสร็จดีนะคะ เพราะว่า รอช่างมาทำเพิ่มเติม ก็ อยากมาทักทายค่ะ ช่อง K.B Channel จุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของบุ๋มเองนะคะ ชีวิตของบุ๋มเองตอนนั้น ที่เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงก็ตอนนั้น จะประมาณอายุที่ 53 ซึ่งตอนนั้นปี 2560 หรือคศ 2517 ตอนนั้นลูกชายอายุ 25 ปี ได้ทำการบวชเพื่อทดแทนคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งก่อนช่วงที่ลูกจะบวช บุ๋มเองเป็นคนมีปัญหากับชีวิต ซึ่งปัญหา มันเป็นปัญหา ซึ่งมันช่วงที่เข้ามามันเป็นอะไรที่แย่มาก แต่มันก็ผ่านมาได้ด้วย ได้กำลังใจจากลูก ได้กำลังใจจากครอบครัว แม่และน้องๆ ตอนนั้นลูกสาวก็ยังอยู่มัธยมปลาย เตรียมตัวจะเข้ามหาลัย เราซึ่งเป็นผู้หญิงที่จะต้อง เข้มแข็ง เพราะว่า เป็นเหมือนเสาหลักของ ลูก เมื่อลูกชายบวชเรียนได้ ไม่นานก็ลาสิกขาบทพึ่ง เพราะว่าบวชแค่ทดแทนคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนาะ เราต้องลา สิกขาไปออกไปทำงานต่อ แต่ลูกก็ให้กำลังใจแม่ พาแม่เที่ยว พาแม่ไปโน่นไปนี่ ให้กำลังใจ ก็เลยมามองย้อนว่า เราจะทำตัวอ่อนแอ ให้ลูกไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องเข้มแข็งเพื่อลูก ก็เลยมา พูดกับตัวเองว่าเราต้องยืนหยัดตัวเรา ให้เข้มแข็งและเดินก้าวไปอย่างทรนง ก็เลยมีความคิดว่า เราจะทำยังไง ที่จะ ผ่านจุดนี้มาได้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำบ้านพักโฮมสเตย์ ซึ่ง เรามีบ้านอยู่แล้ว แล้วก็ปรับปรุงนิดหน่อย ก็ ใช้บริการ ธนาคาร ซึ่งเราก็เอามาปรับปรุงโครงสร้างบ้าน เพื่อให้มันดูดี แล้วก็ทำเป็นโฮมสเตย์ ช่วงแรกก็ได้รับการตอบรับจาก ลูกค้าก็จะเป็นเพื่อนฝูงที่มาใช้บริการ มาพักมาจัดงานเลี้ยง เพราะว่ามันเป็นบ้าน สองชั้น มี3ห้องนอน มีบริเวณบ้าน มีลานจัดเลี้ยงเล็กๆ ก็รับได้ก็ประมาณ10กว่าคน หลังจากนั้นก็เริ่มทำเพจ Facebook เพื่อ โปรโมท บ้านพักโฮมสเตย์ ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าทั้งไทยทั้งต่างชาติ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ คิดว่า อยากจะหาแฟนต่างชาติ แต่ไม่ได้คิดจะจีบลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมาแบบ เป็นครอบครัว ลูกค้าฝรั่งก็จะมากับแฟน มากับครอบครัว และเราก็ไม่คิด จะมาในแนวนี้ แต่ ถ้าเราเริ่มต้นยังไง ว่าจะ มีแฟนฝรั่ง ก็ ต้องมาจด รายละเอียดว่า ความต้องการของเรา เราต้องการ อะไร ต้องการ ฝรั่งประเทศไหน ต้องการ ที่จะใช้ชีวิตแบบไหน ก็ต้อง มาคิดกับตัวเองอีกว่า จะเริ่มต้นยังไง ก็ขอฝากติดตามช่อง KB Channel ด้วยนะคะ แล้วจะมาเล่าต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ